สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกประเด็นร้อนนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองไทยค่ะ คือบทวิเคราะห์หลายชิ้นเลย บอกว่าตอนนี้การเมืองไทยอยู่ในภาวะที่เรียกว่า ความไร้เสถียรภาพ หรือ instability นะคะ
ครับผม
แล้วดูเหมือนว่ามันจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เลยนะคะ โดยเฉพาะกับเศรษฐกิจ
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาลองสำรวจเจาะลึกกันจากบทสัมภาษณ์บทวิเคราะห์ต่างๆนะครับที่พูดถึงภาพรวมการเมืองไทยตอนนี้ ทั้งความท้าทายเอ่อโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับพรรคประชาชน หรือที่บางคนเรียกว่าค่ายสีส้ม
ค่ะ
แล้วก็มีประเด็นสำคัญเรื่องรากปัญหาที่เขาโยงไปถึงรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ด้วยครับ
อืม ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือ สกัดเอาแก่นความคิดสำคัญออกมาเนาะ
ครับผม
ว่าสาเหตุจริง ๆ ของความไม่แน่นอนนี้คืออะไร กระทบเศรษฐกิจยังไง แล้วก็มีทางออกอะไรที่เขาเสนอบ้าง รวมถึงกลยุทธ์ของพรรคประชาชนด้วย
ถูกต้องครับเราจะมากลั่นกรองเรื่องพวกนี้กัน
เอ่อกระทบแค่ไหนคะ นอกจากตลาดหุ้น
คือบทวิเคราะห์เขาชี้ให้เห็นภาพที่เอ่อซับซ้อนหน่อยนะครับ เหมือนกับว่ามีหลายกลุ่มหลายฝ่ายการเมืองเลยที่แบบกำลังมองหาช่องทาง อาจจะอยากเปลี่ยนแปลงรัฐบาล หรืออย่างน้อยก็สร้างแรงกดดันอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ คือมีหลายกลุ่มที่เคลื่อนไหว
ประมาณนั้นครับ ก็เลยเกิดความเคลื่อนไหวผ่านช่องทางต่างๆ เช่น คดีความยุบพรรคบ้างล่ะ การตรวจสอบคุณสมบัติสวบ้างล่ะ หรือแม้แต่ประเด็นที่ยังเอ่อค้างคาอยู่ของพรรคการนำรัฐบาลเอง
ค่ะ
สภาพแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้ภาพรวมการเมืองไทยในสายตาเอ่อต่างชาติ หรือนักลงทุน ถูกมองว่ามันไม่แน่นอนเอาซะเลย
พอการเมืองมันดูไม่นิ่งไม่แน่นอนแบบนั้น ผลกระทบเศรษฐกิจที่ชัดๆล่ะคะ นอกจากตลาดหุ้นตกเงินไหลออกที่เราเห็นเห็นกัน
ครับ อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่ที่บทวิเคราะห์เขากังวลมากกว่าในระยะกลางถึงยาว คือเรื่องโอกาสทางเศรษฐกิจที่มันอาจจะหลุดลอยไป
โอกาสที่ว่านี่คืออะไรคะ
คือช่วงเนี้ยมันมีสงครามการค้าใช่ไหมครับ บริษัทต่างชาติต่างๆ เนี่ยเขาอยากย้ายฐานการผลิตออกจากจีน จริง ๆ ประเทศไทยเราควรจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะ
ค่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้น
แต่พอการเมืองมันดูไม่นิ่งแบบนี้ ความไม่แน่นอนสูง เขาก็อาจจะลังเลไงครับ อาจจะหันไปเลือกประเทศอื่นที่ดูมีเสถียรภาพมากกว่าแทน อันนี้แหละครับคือการเสียโอกาสครั้งใหญ่ที่กระทบยาวไปถึงการจ้างงาน การเติบโตเลย
โอ้โห ฟังดูเรื่องใหญ่นะคะ แล้วบทวิเคราะห์เขาเจาะลึกถึงรากของปัญหานี้ไหมคะ เห็นเกริ่นๆเรื่องรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ไว้
ใช่ครับ อันเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญที่บทวิเคราะห์ชี้เลย คือเขามองว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ นี่แหละ อาจจะเป็นรากฐานของปัญหาความไร้เสถียรภาพเลย
หรอคะ เป็นที่ตัวรัฐธรรมนูญเลย
ไม่ใช่แค่ตัวบทบัญญัตินะครับ แต่รวมถึงโครงสร้างกลไกต่างๆ ที่กำหนดไว้ เช่น ช่องทางการใช้อำนาจ การตรวจสอบถ่วงดุล หรือบทบาทอำนาจขององค์กรอิสระ ที่บางทีก็ดูเอ่อทับซ้อนกัน หรือถูกตั้งคำถามได้ง่าย
อืม
สิ่งเหล่านี้ถูกมองเป็นปัจจัยที่นำไปสู่ความขัดแย้ง การตีความที่แตกต่างกัน จนเกิดเป็นความไม่แน่นอนทางการเมืองแบบ ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ
แปลว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอาจจะไม่พอต้องแก้ที่โครงสร้างเลย
บทวิเคราะห์เขาเสนอแนวทางนั้นครับว่า ถ้าจะสร้างเสถียรภาพการเมืองที่ยั่งยืนจริง ๆ ในระยะยาวเนี่ย อาจจะต้องไปถึงขั้นแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
โหแต่การแก้รัฐธรรมนูญนี่เรื่องใหญ่มากเลยนะคะ
ใหญ่มากครับ ต้องอาศัยความมุ่งมั่น ความร่วมมือจากทุกฝ่ายจริง ๆ เทียบได้กับเอ่อโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของประเทศเลยทีเดียว
ค่ะ ทีนี้ถ้ามองไปที่ตัวผู้เล่นอย่างพรรคประชาชนล่ะคะ บทวิเคราะห์เขาให้ภาพกลยุทธ์พรรคนี้ไว้อย่างไรบ้าง เห็นว่ามีการปรับตัวเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ดูเหมือนพรรคเขาจะมุ่งเน้นการสร้างความแข็งแกร่งจากภายในมากขึ้นนะ ทั้งการพัฒนานโยบาย คือพยายามให้ครอบคลุมทุกมิติ ไม่ใช่แค่เรื่องการเมือง แต่รวมถึงเศรษฐกิจสังคมด้วย เพื่อเตรียมพร้อมเป็นแกนนำ
อืม เน้นนโยบาย
แล้วก็มีการพูดถึงการจัดการองค์ความรู้ภายในหรือ เค เอ็ม นะครับ คือพยายามรวบรวมความรู้ประสบการณ์ในพรรคมาใช้ประโยชน์ มีการเชื่อมโยงการทำงานระหว่างสสเขต กับสสบัญชีรายชื่อให้ดีขึ้น แล้วที่น่าสนใจคือการสร้างหลักสูตรอบรมคนรุ่นใหม่ด้วย
อบรมคนรุ่นใหม่
ครับ เพื่อให้มีคนพร้อมทำงานการเมืองตลอดเวลา ต่อให้มีคนเก่าออกไป หรือยุบพรรคหรืออะไรก็ตามแต่ คือพยายามสร้างความต่อเนื่องขององค์กร
ดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับเรื่องเศรษฐกิจเป็นพิเศษด้วยใช่ไหมคะช่วงหลัง
ชัดเจนครับ อันนี้ชัดเจนมาก บทวิเคราะห์มองว่าพรรคพยายามเพิ่มน้ำหนักเรื่องเศรษฐกิจเยอะขึ้น เพราะเขาเข้าใจว่านี่เป็นปัญหาปากท้อง เป็นเรื่องด่วนที่คนสนใจ
ๆ ค่ะ
ก็เลยมีการทำงานเชิงรุกมากขึ้น เช่น พอมีประเด็นสงครามการค้า ก็รีบออกมาแถลงแนวทางรับมือ หรือจัดสัมมนาระดมสมองจากผู้เชี่ยวชาญต่างๆ เหมือนเอ่อซ้อมทำงานเป็นรัฐบาลไกลๆนะครับ
แล้วการทำงานในสภาปัจจุบันล่ะคะ เขาวางตัวยังไง
ก็ยังทำงานตามปกตินะครับ เสนอทางออก เสนอนโยบายในมุมของตัวเองไป และก็แสดงท่าทีพร้อมร่วมมือกับพรรคอื่นนะ ถ้าเป็นประเด็นที่หลักการตรงกัน ซึ่งจริง ๆ ก็มีพรมหลายฉบับที่เขาเคยโหวตเห็นด้วยกับรัฐบาล
อ๋อค่ะ
แล้วก็ยืนยันตลอดว่าพร้อมเลือกตั้งเสมอ ไม่ได้มองว่าเงินเป็นปัจจัยหลัก แต่เน้นทำงานทางความคิดกับสังคมมากกว่า
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ คือการเชื่อมโยงเรื่องประชาธิปไตยกับการพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะการก้าวข้ามกับดักรายได้ปานกลาง
ใช่ครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจมากจากบทวิเคราะห์ เขามองบทเรียนจากต่างประเทศ อย่างเกาหลีใต้ ไต้หวัน คือชี้ให้เห็นว่า การเปลี่ยนผ่านจากประเทศรายได้ปานกลางไปสู่รายได้สูงเนี่ย ส่วนใหญ่มันเกิดในระบบประชาธิปไตยนะ
หรอคะ ทำไมล่ะคะ
เขาให้เหตุผลว่าพอประเทศพัฒนาไปถึงจุดหนึ่ง การแก้ปัญหามันจะซับซ้อนขึ้นเยอะครับ เช่น ต้องสร้างนวัตกรรม ต้องปฏิรูปโครงสร้างยากๆ ซึ่งเรื่องพวกนี้ต้องการความยืดหยุ่น การมีส่วนร่วม การรับฟังความเห็นที่หลากหลาย ระบอบที่เปิดกว้างแบบประชาธิปไตย มันเอื้อให้เกิดสิ่งเหล่านี้ได้ดีกว่า ระบอบอำนาจนิยมอาจจะทำได้ยากกว่าในระยะท้ายๆของการพัฒนา
เหมือนกับว่า โค้งสุดท้ายสู่รายได้สูง คือโค้งประชาธิปไตย
ประมาณนั้นเลยครับ บทวิเคราะห์ใช้คำทำนองนั้นเลย
งั้นการทำนโยบายก็ต้องผสมผสานกันระหว่าง มุมมองผู้เชี่ยวชาญกับความต้องการของคนทั่วไป
ถูกต้องครับ เปรียบเทียบได้ดีมาก บทวิเคราะห์เขาก็เปรียบเหมือนการสร้างบ้าน ต้องฟังทั้งคนที่จะอยู่ คือประชาชนว่าอยากได้อะไร อันนี้ก็อาจจะคล้ายๆ แนวทาง populist หน่อยๆ
ค่ะ
แต่ก็ต้องฟังวิศวกรด้วย ว่าโครงสร้างหลักการทางเทคนิคมันต้องเป็นยังไงถึงจะแข็งแรง ปลอดภัย อันนี้ก็คือมุมมองแบบเทคโนแครตหรือผู้เชี่ยวชาญ นโยบายที่ดีมันต้องหาจุดสมดุลตรงนี้ให้เจอครับ ถึงจะตอบโจทย์และยั่งยืน
พรรคประชาชนที่ดูจะพยายามแก้ที่โครงสร้าง สร้างองค์กร แล้วก็หันมาเน้นเศรษฐกิจมากขึ้น
ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพสะท้อนจากบทวิเคราะห์ที่เราดูกันนะครับ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกัน
ค่ะ คำถามอะไรคะ
ก็คือว่าถ้าเรามองความสัมพันธ์ที่มันโยงกันไปหมดแบบนี้ ทั้งการเมืองเศรษฐกิจ ประชาธิปไตยการพัฒนาประเทศเนี่ย แล้วการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างแบบไหนกันล่ะ ที่อาจจะจำเป็นจริง ๆสำหรับประเทศไทย เพื่อให้เราก้าวข้ามความท้าทายทางการเมืองที่ซับซ้อนข้างในนี้ไปได้ แล้วก็พร้อม ๆ กับการรับมือกับเศรษฐกิจโลกข้างนอกที่มันก็ผันผวนเปลี่ยนแปลงเร็วเหลือเกิน จะทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพที่สุด